ถ้าเดี๋ยวเรียกชื่อใครแล้วก็ให้ออกมาข้างหน้านะคะ และพี่จะบอกว่าพวกหนูจะได้ซ้อมทีมอะไร
ก็ตั้งแต่การเปิดรับออดิชั่นก็คือเหมือนจะมีการระบุชัดเจนอยู่แล้วว่ารุ่นสามเนี่ยคือต้องเข้ามาเพื่อการแสดงใน theater โดยเฉพาะค่ะ ก็คือหน้าที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ โฟกัสแค่ theater สองทีมค่ะ คือเพลงของทีม บี ทรี แล้วก็ทีม เอ็น ไฟว์
ก็ครูคิดว่าถ้าคนอื่นๆได้มาเห็นวันนี้ก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวหนูมากๆ เพราะว่าจากวันที่ออดิชั่นมาจนถึงวันนี้ครูรู้สึกว่าเราพัฒนาไปทุกคนพัฒนาหมดเลยนะคะ มากน้อยเราก็พัฒนา เพราะฉะนั้นครูอยากให้เราพวกเราภูมิใจในตัวเองมากๆ แล้วจำแรงของเราวันนี้แรงพลังของเราที่เราอยากจะขึ้น stage ที่เราอยากจะมาทำงานในวันนี้เนี่ยเอาไปใช้ต่อไปในอนาคตด้วย แล้วก็ข้างหลังหนูเป็นเวทีที่จะเป็นของหนูที่พวกหนูต้องขึ้นทุกคน มันเป็นก้าวแรกนะคะวันนี้ขอให้เป็นก้าวที่มั่นคง มันจะอาจจะเป็นก้าวแรกที่ตื่นเต้นหน่อย เดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงแล้วมันจะดีขึ้น ก็ครูเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
น้องๆ น้องๆ รุ่นสามที่เลือกเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะมีจะดูจาก character ด้วยค่ะ ก็จะเป็น character ที่ก็คือการการก็จะต้องดูทางทักษะการเต้นแล้วก็ดูทาง character ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ว่าน้องบางคนเนี้ยทักษะการเต้นเขาก็อยู่ในระดับที่โอเค แล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าจะไปทางที่มันน่ารักสดใส แล้วก็เข้ากับ unit ต่างๆ หรือว่าเข้ากับเพลงต่างๆ ของพวกเราได้ อย่างน้องบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าน้องเขาน่าจะแบบว่าอาจจะอยากเต้นแข็งแรง อาจจะอยากแบบว่าเต้นเท่ๆอะไรเงี้ยเราก็จะอ่ะให้ บี ที ไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกแต่ว่ารู้สึกว่าคนเนี้ยรู้สึกว่าเขามาทางเราเขามีความแบบเอ้ยมีความวาไรตี้นะมีอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบว่าดึงมาเป็นน้องในทีมเราค่ะ
หนูไม่มีการดูย้อนหลังหรือว่าก่อนหน้าเลยค่ะหนูดูหนูอาจจะไม่ได้อยู่กับน้องตลอดเท่าคุณครูที่แบบว่าฝึกซ้อมมาแต่หนูดูนะวันนั้นคือให้โอกาสในวันสอบเลยว่าถ้าวันนั้นทำดีจากที่ตอนแรกอาจจะไม่เก่งก็ได้ค่ะแต่วันนั้นหนูว่าทำดีแล้วดูไปต่อได้สามารถฝึกได้แล้วดูมีความเหมาะสมกับทีม บี ทรี หนูก็จะเลือกเข้ามาค่ะ
จีจี้
ไปให้ทีมนู้นอ่ะ อ่ะรู้สึกให้ทีมนู้นมากกว่า
มีความแบบน่ารัก
แต่ว่าถ้าถ้ามาทีมหนูให้แค่สองยัง
นี่ก็สองเหมือนกัน
ทีมหนูว่าต้องการคนเยอะนะลูก
ได้ได้สองแต่
ไม่หนูเลือกไว้พอ
บีทีไม่เอาแน่นะจีจี้
คือชอบนะ แต่ว่ารู้สึกว่า
เหมาะกับนูนมากกว่า
ยิ้มหรือ
น้อง
อะไรดูเข้ากับ
เรื่องเต้นเพลง
ยิ้มแล้วน่ารัก
บีทีขาดคนนะ
ใช่บีที
เดี๋ยวก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วไม่ดีก็ไม่ไม่เอาดีกว่า
โอเคให้อิน
ถ้า อันนี้คือเลือกเลือกให้คนเลย
ยังยังไม่เลือกแต่ว่าถ้าถ้ามันแบบ
แต่ก็แอบชอบจีจี้นะ
แต่ว่าจีจี้ไม่มั่นใจเลยตอนนั้น
กลุ่มหนึ่ง
จะผายมือไหมทีมนี้
กลุ่มไหนยังไม่เลือก
ผายมือเปล่าผายมือเปล่า
ผายมือไหม
ทั้งคู่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมา
ทั้งคู่ไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค
อุ้ยงั้นจีจี้ส่งทั้งคู่ไว้ก่อนได้ปะ
ไม่ให้ผมอ่ะ จีจี้ อีฟ
อีฟ
อีฟแย่งไหม
ตรงนี้ร้อนเลยทีเดียว
อีฟแย่งอีฟแย่งไหม
มันก็ได้ทั้งคู่
แต่นี่เขาไม่ยกนิ้วยก
จะให้ไหมล่ะจะให้ไหมล่ะ
คือคือก็เลือกแต่ว่าถ้าถ้าวันนี้เขาเต้นทีมนู้นดีกว่า
แต่ว่า
รู้สึกว่าเขาดูแบบ
แต่นี่นี่เขายกมือ
ยกคู่เลยนะนี่ยกคู่เลยนะ ชัดเจนชัดเจนนะ
member ทีมหนูอะแต่ว่าวันนั้นที่เต้นตั้งแต่รับน้องอะ
เขาจะเอาแล้วเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเขาชัดเจนมากคุณมาหันดูเขาหน่อย
คุณจะสู้เขาคุณก็ยกมือ
เลยยกยาวอยู่เลยว่า
เอาเอิญมาให้ฉัน
งั้นขอเอิญขอพี่เอิญ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันก็อย่างนี้
ขอไปอ่ะ
เฮ้ย
นี่คือไม่ได้
โอเค
ชื่อที่หนึ่งชื่อแรกที่อยากได้ที่สุดหนึ่งสองสามอีฟ
อ่าโอเคไปแล้ว ถือว่าเราพูดไปแล้วอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีไปแล้วไปแล้วเอาไว้พร้อมกันนะ อ่ามามาโอเคต่อไปชื่อที่สองนะ
คนที่สาม
เอา
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนคนที่สาม หนึ่งสองสามจีจี้
และก็จะต้องแย่งและตัดสินกันด้วย
ยิงยาบ่ยิงฉุบ
วันนี้สิ่งที่เราจะประกาศไม่ใช่การติดทีม นะย้ำนะคะนางไม่ใช่การติดทีม เป็นแค่ประกาศโดยการที่คัดเลือกจากพี่ๆว่าใครพร้อมที่จะ support ทีม มาแทนพี่ในช่วงที่พวกพี่ไปทำงานกันหรือว่าติดธุระไม่อยู่กันนะคะ ก็พี่ๆก็ได้คัดไว้ในระดับหนึ่งที่เราเรียกว่าผ่านเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์นะคะในขั้นแรกคือผ่านเกณฑ์เพื่อขึ้นเป็น back dancer ให้ทางกับทางทีม B ก่อนและก็ขึ้น เอ็ม ศูนย์ ของทางทีม N ถ้าเดี๋ยวเรียกชื่อใครแล้วก็ให้ออกมาข้างหน้านะคะ Grace Popper ค่ะปุ๊บมีนได้ไป support ทีม
วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ดูทุกๆคนทั้งร้องทั้งเต้นร้องอะเพิ่งเคยดูครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ ก็ หลายๆคนก็ดูตื่นเต้นมากๆแต่ว่าก็เข้าใจแต่ว่าพอมาดูเต้นนะรู้สึกว่าทุกคนดีกว่าตอนซ้อมเยอะมากเพราะว่าอาจจะบรรยากาศอะไรหลายๆอย่างทำให้ทุกคนแบบเออใส่สุดแล้วได้เต้นกับเพื่อนมีพื้นที่เต้นมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีหลายคนที่เราว้าวอะไรอย่างนี้
แพนเค้กค่ะ จีจี้ เอิร์ธ อีฟ support ทีม
ก็อย่างแรกเลยก็ขอให้ทุกคนปรบมือให้กับตัวเองดังๆค่ะ เย้ สำหรับวันนี้นะคะก็มีหลาย ๆ คนที่พี่ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่หอบ่อยๆก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปดูน้องๆทุกคนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็ ทุกคนก็ทำได้ดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะ ก็ ไม่ว่าวันนี้ผลจะเป็นยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนภูมิใจกับตัวเองไว้ว่าวันนี้ตัวเองทำได้ได้เต็มที่แล้วก็ทำได้ดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็พี่ก็จะเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะคะ เย้ขอบคุณค่ะ
เกรซ support ทีม B ค่ะ โมเน่ หนู support ทีม B ค่ะ แพนเค้กค่ะ ได้ไป support ทีม N จีจี้ได้ไป support ทีม N พุกเอิญได้ไป support ทีม B ค่ะ คนต่อไปมีนได้ไป support ทีม B ค่ะ If Earth ได้ไปอยู่ทีม N ค่ะ ยาหยีค่ะ ได้ไป support ทีม B ค่ะ ป๊อปเปอร์ผ่านเกณฑ์ค่ะ ได้ไป support ทีม B ค่ะ ปาเอย่าค่ะ ได้ไป support ทีม N ที่เหลือยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ และพี่จะบอกว่าพวกหนูจะได้ซ้อมทีมอะไร พีคไปอยู่ทีม B ค่ะ support ทีม B นะคะ เฟมทีม B ค่ะโยเกิร์ตเป็น support ทีม B ค่ะ ที่เหลือ สี่ คนนะคะ แพมเข้าฟ่างพิมพ์แล้วก็เจ้าเข็มจะเป็น support ทีม N นะคะ